สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันค่ะทุกคน Oh my god ไอโบทำเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็คือจะมีธนินมีโบมีบิวแล้วก็ไปกันด้วยนะ ตอนนี้เราก็ กำลังจัดของวุ่นวายกันนะคะ ทุกคนก็คือไปกระเป๋าเดียวนะคะ ไปคืนเดียวก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปซ้อมแคมปิ้งกันก่อน อันนี้ไม่ได้ออกสนามจริงนะคะ วันนี้เราจะไปที่เขาใหญ่ไปซ้อมก่อนต้องขอบคุณสถานที่นะคะ ทุกคนจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ธนินด้วยนะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราในการซ้อมในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นค่อนข้างแบบมือใหม่มากเดี๋ยวขอแต่งหน้าแล้วก็เมาท์มอยไปด้วยทริปนี้เนี่ยบิวใช้แต่คอนซีลเลอร์หมดเลยนะ อันนี้ใช้เป็นของ Nudestix นะทุกคนที่ได้มาใหม่นะเขามีหลายเฉดมากเลยเดี๋ยวเอาให้ดูมีเยอะเฉดมากมีแบบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11 เฉดทุกคนคือเหมาะกับทุกสีผิวเลยจะบอกให้ ก็เดี๋ยวใช้แค่นี้เลยนะ ใช้แค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวออกได้เลยเพราะว่าไม่แต่งอะไรเยอะนะทุกคนไปแคมปิ้งก็คือแต่งเบาๆบิวจะใช้เป็นเบอร์นูด1กับนูด3นะ ตรงสว่างสว่างเลยจ้า ตรงไหนอยากให้สว่างจัดไปจ้าแล้วก็แบบมีความตื่นเต้นมากทุกคนว่าแบบจะรอดไม่รอด แต่ที่เลือกเป็นเขาใหญ่ก่อนเพราะว่าเราเป็นที่ที่เราเคยไปเนาะอันนี้เป็นเบอร์10นะ แบบสีเข้มเลยเอาไว้แบบ เฮ้ยดี แล้วก็มีใช้เบอร์7ด้วยนะ ครอบคลุมทุกเฉดสี แล้วก็พกแค่นี้เลยเพราะว่าง่ายมาก เดี๋ยวใช้ฟองน้ำนี่นะ จะไปแคมปิ้งก็ยังไม่ทิ้งการแต่งหน้านะคะ ทุกคนขนของแต่งหน้าไปเต็มเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสแบบแต่งลุคแคมปิ้งให้ทุกคนได้ดูกันเลย อันนี้แบบเบาๆก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันที่นู่นหนักๆ มีรองพื้นแบบขวดใหญ่ๆไปอะไรเงี้ย มันก็จะหนักกระเป๋าใช่ไหม ก็เลยแบบว่า พกเป็นแท่งๆแบบนี้แบบเป็นจริงๆแบรนด์ Nudestix นี่เหมาะกับการไปแคมปิ้งมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ stick แบบเบาๆอ่ะ ทุกคนแบบช่วยลดน้ำหนักกระเป๋าได้ดีเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบพกง่าย เนื้อดีมากเลยเนื้อ conceal ของเขาดีมาก Sephora นะคะทุกคน Sephora นะคะไปจัดแล้วก็ ไฮไลท์นะคะไฮไลท์เขามีไฮไลท์ด้วยนะ เป็น glimmer ทาไปเลยค่ะ เนี่ยแต่งแค่นี้เลยนะทุกคนลุคแคมปิ้งเนี่ยแค่นี้เลย แล้วก็เขียนคิ้วออกได้เลย ไม่แต่งหนักนะ จบเลยค่ะเพื่อนๆเขียนคิ้วก่อน ใช้ของแม่ป้อมนะ เขียนคิ้วใช้ของแม่ป้อมเห็นปะเป็นแท่งๆหมดเลยอะคือลุคที่บิวแต่งง่ายๆนะทุกคน เพราะว่าจะต้องไปกางแคมป์อะเราจะต้องเหงื่อออกอะเฮ้ยเราลืมได้ไงเนี่ยแก้มเราต้องพาดผ่านด้วยเปล่า Hot Paprika นะคะ Nudestix อีกแล้ว love มาก หยิบง่ายแล้วก็ใช้ง่าย คนใช้จริง I love ค่ะ เสร็จแล้วพอจบส่วนของสกินแคร์นะ เดี๋ยวเอาไซส์เล็กๆไปหมดเลยนะ อันนี้เป็นของ The History of Who นะคะ อันนี้ครึ่งหนึ่งเป็นฝั่งของบิวนะคะทุกคนก็คือจะมีทั้ง earth tone แล้วก็แบบสีแบบ colorful มากๆ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องสำอางของใช้บิว แล้วครึ่งนี้เป็นของโบนะ เดี๋ยวให้โบมาใส่ มาแล้วครับมาแล้วครับ พร้อมไหมครับ
ไปไหนครับ
แคมปิ้ง
Go go
นี่นะครับ
ไม่เต็มรถเลย
แม่เอากระทะย่างเนยมาให้ <laughs> แม่บอกไปคืนเดียว
ทำไมไปคืนนี้ของเต็มรถไปหมดเลย
ใส่ไฟแช็กมาเรียบร้อยนี่นะครับทุกคนเรากำลัง packing ไปนะครับมันเยอะมากจริงๆของเยอะสุดๆไปเลย แน่นมาก นี่นะครับทุกคนของก็คือรถเราสามารถพับเบาะได้ก็เลยเลื่อมๆมาได้ Are you ready?
I'm ready.
I'm ready. เย้ ไปครับว่าเที่ยงครึ่งแล้วนะครับยังไม่ถึงสักทีไอ้สองคนนี้มันแวะข้างทางซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อนี่กินนั่นกินนี่อยู่นั่นแหละ ดูยังอยู่ไหนอยู่เลยเนี่ย วังน้อย โอ้ย เที่ยงครึ่งยังอยู่วังน้อยคือออกจากบ้านตั้งแต่10 โมง
แวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือ แวะปั๊ม แวะฉี่ แวะกินกาแฟ แวะกินซูชิ
เราจะได้ไปแคมปิ้งไหม แวะอันที่ประมาณล้านสิบนะคะทุกคนโลตัสครับ
แหมตัวเองจะแวะ
อันนี้ใครขอครับ
เขาขอเองครับเพราะว่า จะซื้อปิ้งย่างเข้าไปทีเดียวเอากระทะปิ้งย่างมา แวะอีกแล้วครับไหนเปิดซิซื้ออะไรมาบ้าง
นี่แหละมันช้าตรงนี้แหละ
แวะโลตัสอีกแล้วครับซื้อเสบียง
ทาดา
ฮาดานโอ้โห
เอาไปทำปิ้งย่าง
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็ขนมปังกับไข่สำหรับพรุ่งนี้เช้า
ไม่ โอ้โหอะไรอ่ะกุ้งอะไรอ่ะ
นี่บอกเลยนี่คือ3 คน
บูไม่มีของที่วางแล้วเนี่ย เพื่อนๆครับฝนตกจริงจังมากฝนตกหนักเลยครับ โอ้โหหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่เป็นไรเราจะ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
สถานการณ์ล่าสุดครับฝนตกครับ จะไปแคมปิ้งฝนตกครับ
เย้
นอนบ้าน ไม่นอนเต็นท์
สถานการณ์ล่าสุดนะคะทุกคนตอนนี้ฝนก็ได้ทำการ สงบศึกลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มีความหวังนะคะโอ้ โหเห็นวิวไม่ได้เห็นเน้นหน้ามึง แก สวยมาก โอ้ย my god ทุกคนถึงแล้วครับสวยมากโอ้ยวิวบ้านพี่นินดีมากอันนี้ยังไม่ใช่บ้านพี่นินนะคะแต่ก็ใกล้แล้วค่ะวิวดีมากทุกคน โอ้ my god อ่ะยกของลงจ้ะเด็กๆโบลองกลางแล้วลองนั่งดิโบลองกลางแล้วลองนั่งดิ อ้าวต้องไปเปลี่ยนแล้วนั่งไม่ได้ตะกี้ ว้าว
เออ
ได้นี่ปา นี่นะคะทุกคนเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะมาหา location ที่ เราจะมากางเต็นท์นะคะซึ่งโลแรกนะคะเราจะคิดว่าหันหน้าเต็นท์ไปทางนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าหันหน้าเต็นท์ทางเข้าบ้านนะคะแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวต้นไม้แบบนี้ดีไหมโอ้โหแปลงร่างแปลงร่างเอาเสื้อกั๊กมาโบกางแคมป์คุมโทนนะครับเอ้ยแต่ไม่เคยเห็นใครแต่งโทนนี้เลยอ่ะอันนี้เป็นอันแรกนะทุกคนที่เราตัดสินใจจะขายตอนแรกแล้วเราก็ไม่ได้ขายเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
เป็นเหมือน Shelter ครับ
Shelter โอเค
ใช่
ก็คือเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตริ้งเวลากางออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะสวยๆตอนดึกๆเวลามีไฟอะไรเงี้ยก็จะสวยๆกลางป่าเขียวๆอะไรเงี้ยเนาะ ที่เราเลือกเป็นสีขาวเพราะว่ามันตัดกับสีเขียวสวยดี นี่คือวินาทีที่เราจะเปิดใช้งานน้องครั้งแรก อย่างนี้เราต้องกางอะไรก่อนคะ
ก็ต้องกางอันนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือน
อ่าฮะ
station ของเรา
โอเค
นี่จะบอกว่านี่เป็นคลัง ของเรา
เชด prop แน่นว่ะ
นี่คือเสา ซึ่งยังไม่ได้แกะ ใดๆ แล้วเราต้องเอาไปใช้กางนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
จ้ะ ไป นี่เรากางออกมาแล้วนะ สีโทนสีสวยมาก เป็นสีแบบสีเบจ สีแบบขาวขาวมุกมุกอะ สวยดี นี่แล้วเราก็แยกอุปกรณ์เรียบร้อย เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ตอนนี้เรากำลังเลือกหน้าเลือกหลังอยู่นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะปักสมอลงไปคลิปนี้จะบอกว่าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นแบบว่ามือใหม่มากๆในการกางเต็นท์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่กางเต็นท์แบบจริงจังขนาดนี้ สุดยอดมาก ตอนนี้กำลังอยู่
แล้วเราก็เอาอันนี้ออก
ในขั้นตอนของการสร้างโครงอยู่นะคะทุกคน เหนื่อยมาก หาวิธีผูกเชือก
ให้ YouTube สอนอยู่
วิธีผูกเชือกใช่ไหม มันจะมีแบบเงื่อน
มันต้องมีเงื่อนที่ทำให้ช่วยดึงให้เส้นเนี้ยมันตึง
บอกเลยว่า ไม่ง่ายเลยจริงๆ อย่า ท้อ จริงๆจะพูดว่าอย่าทำแต่ว่าพูดว่าอย่าท้อ วินาที ที่เราจะต้องจารึกไว้ <laughs> เราเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
ขึงอย่างนี้ให้ตึง
เฮ้ยเฮ้ย ไอโบทำ กูไม่ทำ
โบจับนี้ให้พี่หน่อย
แก้สายนะครับ
แมงอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลย
ถ้าแก้สายต้องทำไงว่าที่ถูกต้องต้องตื่นเช้าแก้สายได้เลย
ถูก บาท2 บาท
ทีนี้ว่าเราจะไปรอดไหม
รอดดิครั้งนี้ครั้งแรกไงถึงต้องมีการซ้อมใหญ่ เราแปลว่าสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจถูกต้องก็คือ
คือ
การทำ EP นี้ขึ้นมา
EP
การซ้อมใหญ่ก่อนที่จะไปโชว์เง่าที่ลานกลางเต็นท์
ใช่
ก็คือเรามาโชว์เง่าแบบที่ไม่มีใครเห็นก่อน
ใช้คำได้ไอ้นี่มาโชว์เงา
อันนี้ที่ ร่ำเรียนมาจากวิชาลูกเสือเด็กๆก็คือ
ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช้เพราะว่าเปิด YouTube เมื่อกี้นะครับที่เรียนมาก็คือลืมไปหมดไม่มีการได้ใช้จริงเลย
แต่ที่ไม่ลืมคืออะไร ความรักที่มีให้บิว
<laughs> สภาพล่าสุดนะครับ ประเด็นเลยอ่ะคือเราอ่ะเอาไอเนี่ย
ค่ะ
ของเต็นท์เล็กมาเพราะว่าอันใหญ่อ่ะเราไม่ได้ซื้อ
ใช่
เราไม่รู้ไง
เดี๋ยวเอาเข้าหน้าใหม่เนาะ ดีนะโชคดียังซื้อเต็นท์เล็กมาเนาะ land station ของเราเริ่มตึงแล้วนะเพราะว่าเราตอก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 อย่างนี้นะครับ นี่โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับคุณธนิน เฮ้ยสวยอ่ะ สวยแล้วเริ่มแล้ว ร้อนมากเลยครับ จากใจคนที่เป็นผู้หญิงนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบว่าอยากจะมากางเต็นท์นะครับขอแนะนำให้แต่งหน้าเบาๆนะครับเพราะว่า มันเหนื่อยมากเลยครับมันอาจจะเยิ้มได้นะครับถ้าแต่งหน้าไม่ดีนะครับสรุปคือวันนี้ทุกคนเราไม่ได้กางเต็นท์นอนแล้วนะเรากางเต็นท์แค่กินข้าวเพราะว่าอันนี้เลยอันนี้ไม่พอก็เดี๋ยว นั่นแหละ ตอนนี้
ฟ้ามืดพอดี
มืดเลย ได้อยู่ตอนกลางคืนพอดี สวยงามมาก แต่จริงๆแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะไม่ต้องเอากิ่งไม้อะไรหรอก
มืดแล้ว
เดี๋ยวติดไฟไงได้ใช้ไฟ
<laughs> ยังไม่ทัน เดี๋ยวติดไฟแล้วก็เดี๋ยวหาเก้าอี้มาวางแต่ว่าตอนนี้ไอตัวสมอเรามันไม่พอเนาะก็เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวอาจจะไปผมจะไปเดินหาแถวเนี้ย หากิ่งไม้มา
เอาวิชาลูกเสือที่เรียนมา
ยัด
ไป กิ่งไม้ ลุย เอ๊ะเจอแล้วกิ่งไม้เจอที่ไหน หลังบ้านเอามาทำอะไรคะนี้กิ่งไม้
เอามายึดตรงนี้ครับ
อ๋อไม่ยอมจ่ายดอกไงโดนยึดเลย มันสามารถทำได้เหรอ
ถ้าใจเราบอกว่าทำได้มันก็ได้ <laughs> คือมันอาจจะช่วยนิดนึงไงแต่ว่า
ก็จะได้
มันก็ work เหมือนกัน
อ่ะลองดู อ๋อแต่ดินบ้านคุณธนินไอ้นี่ไงแบบนุ่มใช่ไหมดินนุ่มอยู่
อุ้ยหัก
ได้ปะ ต้องเอาไม้แข็งๆใช่ไหม ได้ปะลุ้นนะเนี่ย ไม่ได้
<laughs>
มาลุ้นนะครับว่าคุณธนินจะทำได้ไหม จะทำได้หรือเปล่านะ
นี้ไป
ใช่
คร่าวๆ
อ่ะได้ ขอบคุณน้องกิ่งไม้ <laughs> แต่ไม่ค่อยอยู่เพราะว่าไม่ได้ทำมาสำหรับทำเต็นท์เอาหักเลย
ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่ว่าก็ เอา จบแล้ว
อ่ะ
บ๊ายบาย
มือคุณพี่เป็นไรเหรอคะ
เลือดออก
ทำไมเลือดออกคะ
ต่อยกับควาย
<laughs> อยากค่ะเลือกเองทุกคนพูดกลางเต็นท์อยู่แล้วมันมากระโดดถีบบิวก็เลยมีเรื่องกันนิดหน่อย
แค่มันถีบมาก่อน กินเลยได้ปะ
เอาดิ
ก็เสียเลือดเลยเดี๋ยวเราพาไปนี่นะหาหมอนะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มา
มันจะต้องเอาเสาลงเพราะว่าไอเนี้ยมันคือตัวที่แขวน
ฮะ
เส้นข้างในเพื่อเอาไว้ห้อยไฟ
อ๋อลืม
ต้องล้มเสาใหม่
ไม่แล้วสมมติถ้าเสาข้างล่างอ่ะเรายกขึ้นได้ไหม เรายกเสาข้างล่างแล้วใส่จากข้างล่างได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันเป็น นี่แล้วมันต้องเกี่ยวกับตรงนี้ หัวเสานี่
อ๋อลืมเหรอ
นี่มันรูมันเล็กไง ไม่ให้ลืมหรอกเราไม่รู้
มัน เราไม่รู้
เราไม่มีความรู้ไง ต้องเอาอันนี้ห้อยแล้วถ้าอันนี้ห้อยปุ๊บ ถ้าห้อยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
มันจะโย
มันจะมีโยงเส้น
งไปถึงตรงนู้น
สีดำยาวๆเนี่ยได้
โยงเส้นสีดำนี้ใช่ไหมมันจะโยงไปเลยแล้วก็ห้อยไฟได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะ ล้มเสานี้ก่อน
จริงปะเนี่ย
จริงล้มทุกเสาเลย
จริงปะ ฮะ
สุดท้ายเราอาจจะได้นอนในบ้านเนี่ย
สุดท้ายเราอาจจะได้นอนในบ้านทีเนี้ย
มันนอนในบ้านอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อ๋อดันไปมันก็จะกว้างขึ้น นี่ให้ดูความกว้างนะคะทุกคนคือกว้างมากข้างในตอนนี้เรากำลังติดไฟที่เป็นดวงๆไงนะคะทุกคนแล้วเราก็ต้องใช้เป็น power bank อะ power bank
แป๊บหนึ่งนะ
ในการติดไฟซึ่งเหลืออยู่ขีดเดียว นี่ประมาณนี้ มุมไกลๆนะครับ ก็ค่อนข้างสว่างอยู่เนาะเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 6:30แล้วนะทุกคนก็คือจะบอกว่าตั้งแต่ที่เราบอกตั้งแต่คลิปแรกไปว่าแคมป์เนี่ยเสน่ห์ของมันก็คืออยู่ที่การที่เราเหมือนสร้างบ้านเองค่ะ เราเหมือนได้แบบว่าประดิษฐ์ของเองสร้างบ้านเองแต่ว่า ครั้งแรกอะมันจะยากต่อไปอะมันจะง่ายเพราะว่าเราต้องเรียนรู้สิ่งที่เราซื้อมาก่อนว่าแบบว่ามันมีวิธีการยังไงเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างทุลักทุเลอยู่
ไอ้พวกเนี้ยจริงๆอ่ะรู้แต่ว่าเต็นท์อ่ะไม่เคย
อ๋อ
ไอ้พวกอุปกรณ์เล็กๆเนี่ย
อ๋อง่ายเลยใช่ไหม
รู้ดีง่าย โต๊ะไม้สวย
ไม้สวยมาก
โอ้ ทำยังไงอ่ะ
ๆนึงขอไฟฉายหน่อยดิ
นี่ค่ะ
เอ้ยโบมันก็ช่วยงานเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะเอาเลือดชั่วออกไปแล้ว
ช่วย <laughs> ขายจ้าเลยไหนโชว์รูดชั่วหน่อย
เลือดชั่วออกไปหมดเลย
โดนอะไรบอกฟังมา
เจ็บอะ
โดนอะไรบอกเพื่อนๆดิ
แจ้ถีบอะ
แล้วทำไมถึงแจ้ถีบพูดด้วย
โบถีบแจ้ก่อน
ทุกคนก็คือตอนนี้ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆที่เรากางเต็นท์กันแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นข้อดีที่เราอ่ะมาซ้อมกางตรงหน้าบ้านคุณธนินก่อนเพราะว่า เราต้องซื้ออีกเยอะเลยตอนแรกเราคิดว่าของเราพร้อมแล้วคิดว่าแค่มีเต็นท์แล้วก็มีแลนนี้แล้วก็มีไฟแล้วก็มีโต๊ะก็น่าจะพอแล้วแต่จริงๆคือขาดเยอะมากเลยใช่ป่ะธนิน
ดูในเต็นท์ดิมีอะไรบ้าง
เช็ด
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิมีแค่นี้มีแค่นี้เลย มีแค่นี้เลย
มันกลายเป็นแบบว่าเอ้ย
แบบโล่งมากมีเก้าอี้2ตัว ไม่จากที่ตอนแรกเราคิดว่าเราซื้อเยอะเราจำได้ปะ เราคิดว่าแบบเฮ้ยจะซื้ออย่างอื่นไปทำไมฟุ่มเฟือยกลายเป็นว่าแบบ ขาดอีกเยอะเลยแต่ว่าคุณอันนี้มีเครื่องชงกาแฟแล้วนี่
มีแล้ว
ใช่ป่ะแล้วก็มีเดี๋ยว
ก็ชงกาแฟได้
เรามีเตาแล้วเตาย่างเนยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาย่างนะทุกคนก็คือคืนนี้น่าจะไม่ได้นอนที่นี่เพราะว่าไม่มีตัวที่แบบ ตอกเต็นท์เอาไว้อะ จะบอกว่าครั้งแรกของเรานี่ก็คือขนาดบิวไม่ค่อยได้ช่วยคุณธนินเยอะแล้วคุณธนินทำประมาณแบบเยอะมากๆอะเหนื่อยปะวันนี้เหนื่อยปะ คุณธนินเขาสนุกเขาโอเคบิวก็รู้สึกว่าครั้งแรกก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะทุกคนขนาดบิวไม่ค่อยได้ทำอะไรมากแต่ก็เหนื่อยมากๆแล้วว่าสำหรับผู้หญิงนะเหนื่อยมากจริงๆเป็นไงบ้างครับ
โหอยากทำอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่า
ชอบใช่ไหม
รู้สึกว่าตัวเองผอม
อ๋อแล้วชอบด้วยใช่ปะ
<laughs> แน่ๆ
รู้สึกแบบว่าได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักใช่ไหม
ที่คิดว่าตอนแรกจะซื้อก็คือเป็นแบบประมาณครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยแล้วก็คือมีห้องนอนแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นนิดเดียว
อืม อ่า
แต่ว่าอันเนี้ย ใหญ่เกินแบบ
อืม
3 คนไปเยอะเลย
แต่ถามหน่อยว่าคุ้มไหมอันเนี้ยคุ้มมารู้สึกชอบป่ะหรือว่าจะขายต่อ
ชอบนะ
ชอบเนอะ
ชอบเนาะถ้าเกิดว่าได้กางอีกครั้งแล้วเราก็เหมือนแบบคือตอนเนี้ยมันเหมือนเรา
อ่า
ตั้ง เห็นภาพไปแล้วว่าเราต้องไปทำอะไรบ้าง
แล้วหลังจากที่คุณธนินดูคลิปคนญี่ปุ่นหรือว่าฝรั่งมาเยอะๆรู้สึกยังไงว่าวันนี้ได้มากางเองแล้วหลังจากตัดสินใจมา3 เดือนแล้ว
ที่ดูมาแม่งไม่ช่วยอะไรเลยเพราะว่า
ใช่ไหม
พอมันมาถึงหน้างานอะ
เออ
เราไม่เคยจับอะไรเลยไงคือไอเนี้ยก็คือเพิ่งเปิดกล่องวันนี้เลยนะ
คือเราถนัดแต่ทฤษฎียังไม่มีปฏิบัติ
เราเห็นภาพอะพอเห็นภาพมันไม่ได้จำ
อ่า เออ
มันเป็นบทเรียนว่าถ้าจะทำอะไรให้มันเชี่ยวชาญอะ
ค่ะ
มันต้องทำซ้ำๆเว้ย
ใช่
มัน
คำคมอีกแล้ว
ไม่ใช่แค่แบบ
ที่ดักยุงด้วย
ใช่
ดูอย่างเดียวอะดูอย่างเดียวมันทำไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่
มันต้องทำซ้ำๆ
ใช่แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรรู้ป่ะทุกคนการทำแบบนี้ดีอย่างหนึ่งตรงอะไรป่ะไม่เปลืองตังค์ เราจะได้ค่อยๆเติมของไงไม่ใช่ซื้อมาทีเดียวเราไม่ได้ใช้ทำไงใช่
ใช่ มันคือเสน่ห์ของแคมปิ้งด้วย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า ชอบไหมสนุกไหมสรุปวันนี้
ดีมาก
ดีมาก
ถึงแม้ว่าจะ ไม่มีความรู้ทุลักทุเลผิดผิดถูกถูกงงงเงาเงาโชว์เงาไปไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าคนที่
โชว์เงา
ตั้งแคมป์เป็นอยู่แล้วนะ เขาคงคิดว่าโอ้ยนี่แม่งแบบ
beginner มาก
เสือกเล่นของใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็
<laughs> จริง
คือเราเลือกจากรูปอะนะเรารู้สึกว่ามันสวยแล้วเราก็อยากมันก็คือเหมือนแรงบันดาลใจด้วยมั้งว่าแบบเอ้ยสว่ยเราอยากกางเต็นท์สวยๆแต่ว่าก็แบบเราก็ทุลักทุเลไปเรียนรู้ไปเรื่อยๆก็
ใช่ เออ ใช คือ คือที่เราเลือกอันนี้เพราะรูปสวยเลยอะเพราะแบบว่าอุ๊ย
ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ด้วยคิดว่ามันเล็กกว่านี้หน่อยแต่นี่มันคิดมันใหญ่เกินที่คิดไว้เยอะเลย
ใช่อันนี้น่าแบบ อันนี้น่าจะประมาณกี่เมตรอะ3-4 เมตรได้เลย
โอ้ยไม่น่าจะมี 7-8 เมตรได้อะถ้าเกิดว่าซ้ายสุดถึงขวาสุดนะ
โอ้โห
เผลอๆ6 เมตรอะไรเงี้ย
มันเป็นบทเรียนชีวิต
เราก็แบบ
ฟ้าลิขิตมันมาแบบนั้น
เป็นไรอะ
เดี๋ยวเราต้องซื้อเสาเพิ่มข้างหลัง
อืม
เพื่อเปิดให้มันโปร่งขึ้น แล้วก็
ต้องซื้อเพิ่มอีกเยอะมาก
ต้องซื้อที่ปัก
เนี่ยดูดิโล่งไปหมดเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยโล่งมากมีแค่โต๊ะกับเก้าอี้เนี่ย
สมอโบก แล้วก็ โต๊ะเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอามาพวกนั่งทำอาหารหรือว่าชงกาแฟได้
โอ้ยแต่พื้นดีมาก
อันนี้ไม้สวยมาก
ใช่
เป็นไม้แท้อันนี้
แล้วตอนแรกอะจะบอกให้นะบิวดูคลิปที่แบบว่าพวกหลายๆคนแคมปิ้งแล้วก็รู้สึกแบบอุ้ยทำไมของเขาเยอะจังคิดว่าแบบว่าเอ้ยสิ้นเปลืองหรือเปล่าไม่จำเป็นหรือเปล่ากลับไปเจอกัน
กลายเป็นอันเนี้ยกลายเป็นเราไม่มีอะไรเลยมีแค่โต๊ะกับเก้าอี้2 ตัวจบ
ใช่ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเอากาต้มน้ำที่บ้านมาก็ได้ดีกว่าแต่ว่าจริงๆแล้วของแคมปิ้งมันคือแบบบางอย่างมันต้องเป็นเฉพาะของแคมปิ้งจริงๆแบบไม่ใช่ไม่สามารถที่จะเอาของใช้ในบ้านอะมาใช้ได้บางอย่างนะ
เอาบางอย่างได้แต่ว่าบางอย่างอ่ะคืออย่างครั้งเนี้ยแค่เรามาแค่เนี้ยรถเราเต็มแล้วนะ
อืม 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 ใช่เต็มแล้วอะ
คืออย่างฟูก
ต้องเปลี่ยนรถด้วย
เออ
นอนหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเราคิดว่าเอาของที่บ้านมาแต่สุดท้ายพอมันใส่ พอมันไม่ใช่เป็นสำหรับแคมป์อ่ะมันกินเนื้อที่เยอะไง
อืม ใช่เพราะว่าของแคมป์เนี่ยมันจะพับเก็บแล้วมันเล็กๆใช่ป่ะมันจะพับเก็บได้และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนจะบอกให้ว่าเผื่อเวลาให้ดีๆตอนนี้เรามากะเราเริ่มกลางวัน
ใช่
4:30ก็คือมืดเลยประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะทุกคน
ไม่ใช่ต่างคือมันครั้งแรกด้วยแหละ
ครั้งแรกด้วยยังไม่ค่อยชิน
ถ้าครั้งต่อไปมันก็คงไวกว่านี้
ทุกคนเติบโตไปด้วยกันนะ <laughs> อันนี้ทุลักทุเลแต่สักวันหนึ่งเราจะเก่งเราจะเติบโตไปด้วยกันนะทุกคนเรายังมีอีกหลายๆ EP เดี๋ยวจะยกย้ายไปเรื่อยๆอ๋อแต่ที่เมื่อวานไปคุยกับใครนะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าไปตั้งใกล้ๆแหล่งน้ำมาเตรียมตัวไว้ได้เลยมียุงมีแมลงแน่นอนแต่ว่าถ้าแบบประมาณเนี้ยอาจจะไม่มียุง
ใช่ใช่ ที่ร้านแคมป์
แคมวันเขาบอก
ร้านวันเขา พูด
แต่ถ้าอย่างนี้อาจจะมีแค่แบบแมงๆนิดหน่อยแต่ถ้าใกล้แหล่งน้ำอาจจะมียุงอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้เราลาไปเท่านี้นะทุกคนแล้วเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พาทัวร์แบบ เห็นชัด
เอาแบบสวยๆดีกว่าแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาถ่ายแฟชั่นกันเก๋ๆแล้วกันว่าแบบเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะทุกคน
ๆได้
ไปกันนั่นแหละค่ะ บาย
เจอกันพรุ่งนี้เช้า
บาย